Honda รถเทพในเมืองไทย แต่ทว่าก็ยังมีจุดอ่อนที่สาวกยังไม่รู้ เมื่อพูดถึงรถยนต์ Honda ในประเทศไทย สิ่งหนึ่งที่จะนึกถึงก่อนเพื่อนเลยก็คือ มันเป็นรถที่แต่งง่าย โมง่าย เป็นรถขวัญใจวัยรุ่น และยิ่งถ้าวัยรุ่นชอบซิ่งนั้น คงต้องนึกถึงแบรนด์ Honda ด้วยเหตุผลความง่ายในการแต่งทั้งหมดมาก่อน ส่วนกลุ่มลูกค้าที่ประทับใจรองลงมาก็คือ กลุ่มลูกค้าผู้หญิงที่ชื่นชอบในแพ็กเกจของรถที่หลายรุ่นถือว่าเป็นรถที่ดูดี ขับขี่ง่าย ส่วนลูกค้าวัยเก๋าหน่อย จะพอจำภาพของ Honda ยุคบริการแบบพรีเมียมที่รุ่งเรืองสุดขีดในยุค 80 ถึง 90 ซึ่งแตกต่างจากสมัยนี้ที่ไม่ได้ดูพรีเมียมอะไรมากนัก แต่ก็ทำให้หลายคนอุ่นใจได้ในปัจจุบันเช่นกัน ปัจจัยความสำเร็จของ Honda ในไทยและอาเซียนในระยะช่วงหลัง ส่วนหนึ่งและส่วนสำคัญก็คือ การวางแผนผลิตภัณฑ์ที่สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้าชาวไทยในช่วง 9 ปีให้หลังมานี้ ถ้าไม่นับพวกตระกูล Brio ที่ค่อนข้างล้มเหลว โดยจุดเด่นสำคัญก็คือ ขนาดตัวถังจะต้องมีขนาดใหญ่โต ต้องมีดีไซน์ที่อย่างน้อยๆ ถูกโฉลกชาวบ้านชาวช่องโดยทั่วไปบ้างล่ะ ถ้าไม่ได้สวยจัดมากมายเลยนัก ก็ต้องมีจุดใดจุดหนึ่งที่โดนใจบ้าง ซึ่งจะบอกว่าถึงแม้รถ Honda ที่คนไทยมองว่าสวยๆ ใหญ่ๆ เนี่ย แต่หลายที่ในบางประเทศของโลก ก็ไม่ได้ตอบรับรถ Honda ดีมากมายอย่างที่หลายคนคิดเหมือนกัน เช่น ตลาดออสเตรเลีย หรือยุโรปเป็นต้น ยกเว้นพวกตุรกีที่ตอบรับ Civic ดีมากๆ และอีกจุดหนึ่งที่น่าจะเป็นต้นแบบในการทำงานก็คือ Honda ญี่ปุ่นค่อนข้างประนีประนอมกับความต้องการลูกค้าชาวอาเซียนหลังจากปี 2012 เป็นต้นไป หลายๆ รุ่นของ Honda ที่ฝ่าย Product Planning ของไทย ได้ขอร้องให้ทางบริษัทแม่ช่วยอนุมัติฟังก์ชันบางอย่าง ภายใต้ราคาจำหน่ายที่ยังต้องกดกันในราคาเดิม โต้แย้งกันไปกันมา ในที่สุดทางบริษัทแม่ก็อนุมัติตามที่ฝ่าย Product Planning ร้องขออย่างสุดๆ ได้เช่นกัน ซึ่งถ้าเทียบปี 2009 ถึง 2011 เป็นปีที่ไม่ดีของ Honda Thailand ก็นับว่าช่วงเวลาตั้งแต่ปี 2014 ถึงปัจจุบัน ก็มีสภาพที่ดีกว่าอดีตเยอะมากเลยครับ ความยืดหยุ่นในการวางแผนผลิตภัณฑ์ในช่วง 9 ปีหลังนับจาก Brio ก็ส่งผลดีไปรวมถึงการวาง positioning การวางสเปค และราคา โดยเฉพาะราคาจำหน่ายที่ทางทีมงานค่อนข้างทราบดีว่าต้องทำอย่างไรให้รถมันขายได้ ถึงออปชั่นจะไม่เวอร์วังอลังการมาก แต่ range ราคาก็ควรอยู่ในช่วงที่ลูกค้าส่วนใหญ่คาดหวังมันได้ บางคนอาจจะบอกว่า เอาแค่รถอะไรก็ได้มาแปะตรา Honda ก็ขายได้ แต่จะบอกความจริงอย่างหนึ่งว่า ถ้าเจาะลึกกันจริงๆแล้ว Honda เองก็ทำงานหนักในส่วนของการวางแผนผลิตภัณฑ์เหมือนกัน เอาเข้าจริงมันก็คงยากมากที่ตลาดรถเมืองไทยเนี่ยจะมีที่ยืนให้แก่รถที่ไม่ตรงกับรสนิยมและราคาของคนส่วนใหญ่ในไทยเลย เพราะเอาเข้าจริงเนี่ย Honda ก็มีบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่มาตั้งแต่ยุค 90 จนถึงยุค 2011 และที่ล้มเหลวสุดๆเลยก็คือตระกูล Brio Series ทั้งหลายที่สร้างความเข็ดหลาบให้แก่ทาง Honda Thailand และมันก็เป็นประสบการณ์ที่ทำให้พวกเขาไม่อยากพลาดหนักๆกันอีกแล้ว มันอาจจะเป็นข้อดีของ Honda ที่รู้จักเจ็บแล้วก็จำผิดกับบริษัทรถบางแบรนด์ที่ต่อให้มีประสบการณ์ในตลาดเมืองไทย ทั้งความสำเร็จและความล้มเหลวต่างๆมากมายแค่ไหน แต่ก็ไม่เคยเอามาจดจำเป็นบทเรียน ยังคงทำซ้ำๆผิดๆพลาดๆแบบเดิมอยู่เช่นนั้น โดยแบบไม่แคร์สังคมอะไร และประเด็นที่น่าสนใจอีกประเด็นก็คือ ลูกค้าหลายท่านได้รับการยอมรับว่า Honda มีการเคลมปัญหาชิ้นส่วนที่ไม่ยากและก็ทำได้ต่อเนื่อง แต่ประเด็นนี้ก็มีหลายท่านแย้งว่าจริงๆ Honda ก็ไม่ใช่เป็นบริษัทที่เคลมปัญหาชิ้นส่วนได้ไวและด่วนขนาดนั้น ทั้งนี้เราก็ไม่สามารถฟันธงได้จริงๆว่าที่จริงแล้วเนี่ย Honda เขาบริการดีหรือไม่ดีเสียส่วนใหญ่นะครับ แต่ถ้าให้พูดก็พูดเถอะ Honda ก็เหมือนกับบางแบรนด์รถยนต์อื่นๆทั่วโลกก็คือ ถึงตัวเองจะมีจุดแข็งในด้านแพ็กเกจตัวรถที่ถูกจริตคนไทยส่วนใหญ่ สวยกว้างใหญ่ การตอบสนองความต้องการที่เข้าใจลูกค้าในท้องถิ่นมากขึ้น มีความโดดเด่นในด้านขุมพลังเครื่องยนต์สันดาปภายใน เป็นหัวแถวของตลาดโลก ไม่ว่าจะเป็นด้านสมรรถนะ และอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ดี จัดเป็นทาเลนต์ที่หาตัวจับยาก แต่จุดเสียสำคัญของ Honda ในตอนนี้ที่สำคัญมากๆ ก็คือ Honda ไม่ได้เป็นบริษัทรถยนต์ที่มีบทบาท หรือเป็นผู้เชี่ยวชาญในตลาดรถไฟฟ้าของโลกแต่อย่างใดเลย ผิดกับโลกของเครื่องยนต์สันดาปภายในที่ Honda เป็นผู้ที่มีบทบาทชั้นนำของโลก แต่ถึงแม้ว่าตอนนี้ Honda ขายตัว E Honda EV น่ารักน่ารักไปแล้ว แต่ทว่าคำชมที่น่ารักก็ไม่สามารถแปรเปลี่ยนเป็นยอดขายที่ดีขึ้นมาได้ เพราะยอดขายในยุโรปทั้งปี 2020 ขายได้แค่เพียง 4,028 คันเท่านั้น แต่พอขึ้นปี 2021 ก็ใช่ว่าในยุโรปที่เป็นตลาดหลักของ Honda E จะขายได้มากขนาดนั้น เพราะ 5 เดือนแรกเนี่ยขายได้แค่เพียง 1,067 คันเท่านั้น ส่วนในตลาดญี่ปุ่นก็เรียกว่าเป็น rare item พอสมควรเลย แถมตั้งเป้าน้อยมากก็คือเป้าขายเดือนละ 100 คันเท่านั้น ถ้าจะบอกว่า Honda คงจะมีอะไรเจ๋งๆ อุบไว้เกี่ยวกับรถ EV แน่นอน บอกไว้เลยว่าสถานการณ์กลับกลายเป็นตรงข้าม ก็คือข่าวล่าสุด Honda เผยว่าพวกเขาต้องการหาพันธมิตรผู้ผลิตรถยนต์ EV รายอื่น เพื่อช่วยแชร์ต้นทุนการผลิตรถไฟฟ้า เพื่อให้พวกเขาสามารถทำกำไรได้ นั่นแสดงว่าในขณะนี้เอง Honda ก็ค่อนข้างประสบปัญหากับการควบคุมต้นทุนการพัฒนาและการผลิตรถ EV คือพวกเขาไม่สามารถสร้างรถ EV เพื่อขายเป็นแบรนด์ตัวเองเดี่ยวๆ ให้มีกำไรได้ในระยะสั้นๆนั่นเอง ข่าวชิ้นนี้ถือว่าเป็นข่าวใหญ่เพราะว่าคุณโทชิฮิโร่ มิเบะ CEO Honda Motor ญี่ปุ่น ออกมาเป็นผู้ให้ข่าวด้วยตนเอง เนื่องจากคงเพราะว่า Honda กำลังมองว่าพวกเขามองว่ารถ EV เนี่ยยังไม่ใช่รถยนต์ที่สามารถค้าเป็นกำไรได้ในช่วงขณะนี้ ดังนั้น volume การผลิตต้องเยอะมาก่อนเป็นสำคัญ แนวทางระยะสั้นของ Honda EV ในขณะนี้คือการร่วมมือกับ General Motors หรือตัวย่อว่า GM เพื่อร่วมกันพัฒนารถ EV สำหรับตลาดอเมริกาเหนือ คลอดออกมาปี 2024 และหลังจากนั้นก็เปิดตัวรถ Honda EV ที่สร้างขึ้นบน e-Architecture ของตนเองขึ้นมา การร่วมมือระหว่าง Honda และ GM เป็นการร่วมมืออย่างลึกซึ้ง คือ นอกเหนือจากการทำรถไฟฟ้าแล้ว พวกเขาก็ยังร่วมมือพัฒนารถ fuel cell และระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติด้วยกัน นอกจากนี้ยังมีการปิดโรงงาน Honda ในอังกฤษ ตุรกี และญี่ปุ่นบางส่วนเพื่อเพิ่มผลกำไร อย่างไรก็ดี ท่าน CEO ยังเผยว่าจริงๆ ไม้เด็ดของ Honda ก็คือ ในอนาคตข้างหน้า Honda อาจจะข้ามช็อตไปใช้แบตเตอรี่แบบเจเนอเรชันใหม่เลยก็ว่าได้ ว่ากันว่าอาจจะเป็นแบตเตอรี่ Solid State แบตเตอรี่แห่งอนาคต ชาร์จประมาณหนึ่งก็วิ่งได้ยาวแล้ว และขนาดแบตเตอรี่ก็เท่าเดิม แต่สามารถวิ่งได้ไกลถึง 3-4 เท่าของแบตเตอรี่ลิเธียมดั้งเดิม นี่เป็นการปรับตัวของ Honda ในช่วงระยะสั้น ก่อนที่จะมาถึงการแข่งขันของ EV อย่างแท้จริงในอนาคตระยะยาวครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ